ขอบพระคุณมากค่ะ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งเราจะ ทำดอกมะลิขึ้นมาเนี่ยเราช่วยตั้งแต่คนที่ยังไม่มีรายได้ค่ะท่านนะคะ ผลิตดอกมะลิขึ้นมานะคะ เราทำเองก็พระราชทานทุนมาสองแสนบาท เพื่อที่จะ ตั้งเป็นกองทุนอาหารกลางวัน เราก็เลยมีโครงการน้ำไทยพระราชทานนะคะ หลังจากที่ทุกคนทำดอกมะลิมาแล้วไม่มีรายได้มามาขายน้องที่ไม่มีการศึกษาที่ที่เก่งแล้วก็ไม่ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยวันนี้ก็เลยนำมาประชาสัมพันธ์ขออนุญาตค่ะ
ครับอ๋อดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยครับ
ค่ะ วันนี้ทางสภา
ออฟออฟ เดี๋ยวออฟซื้อ พวงมาลัยไปไว้ที่หน้าห้องครับไว้ที่ที่หน้าสองตัว
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เพิ่งไปเจอท่านที่ ศูนย์รถไฟค่ะ วันที่สิบสองเรียนเจอท่านแล้วจดหมายถึงท่านหรือยังคะ
ที่ไหนนะ
ที่สวนสยามอะค่ะที่เราจัดงานวันแม่ค่ะจดหมายยังไม่ถึงท่านเหรอคะ
แล้ว
มีมีลายแม่แดงด้วย
อ๋อครับ
คุยกันตลอด
เออ
ค่ะขออนุญาตท่านถ่ายรูปตรงหน้าหน้าหน้า เราขอเชิญท่านขึ้นมาเรียนท่านหลายคน
ดีครับ เวลาเวลากลัดไม่เป็นไรเราดึงเสื้อออกมาแล้วเราไม่กลัว
การผลิตดอกมะลิค่ะท่านแล้วก็เราก็ทำ กองทุนนะคะ แล้วก็เป็นโครงการอาหารกลางวันให้กับคนยากไร้แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ยากจนต่อไป ขอบคุณนะคะขออนุญาตท่านถ่ายรูปที่หน้า ได้ครับ ท่านค่ะเชิญค่ะ ท่านนายกคะขอเวลาท่านสักสองสามนาทีค่ะนะคะจะขอประชาสัมพันธ์ก็เรามาจากสภาสังคมสงเคราะห์ค่ะพระราชทานดอกมะลิวันแม่ค่ะทำถวายกับในหลวงเจ้าเสด็จ
หันหน้าทางนี้หน่อยนะครับ
ขอขออนุญาตทางนี้นิด
หันทางนี้นิดนึงครับ
นะครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
สวยครับ
นั่นน่ะสิ เนี่ยเขาสวยนะเออไหมเนี่ยผ้าไหมอย่างลำพูนนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ทำบุญร่วมกันนะคะที่เยอรมันค่ะก็ถวายแล้วก็ครอบครัวกองทุนร่วมกันของชุมชนค่ะแล้วก็เงินก็จะเข้าไปช่วยเหลือ